ข้อ 17 นะคะโจทย์ให้ T R I A M นะ5ตัวเป็นจำนวนเต็มนะคะ ที่ T มากกว่า R มากกว่า I มากกว่า A มากกว่า M A และ R เป็นจำนวนคี่นะคะ บวกค่าเฉลี่ยของ T R I A M ก็คือ T บวก R บวก I บวก M มีค่าเฉลี่ยเป็น87แสดงว่ารวมกันทั้งหมดต้องเป็น5คูณ87ใช่ไหม ใช่ไหมครับค่าเฉลี่ยมันคือ T บวก R บวก I บวก A บวก M แล้วก็ทั้งหมดหาร5เท่ากับ87แสดงว่าผลรวมของมันต้องเป็น5คูณ87ค่าเฉลี่ยของ T บวก R บวก I บวก A นะถ้าแค่4ตัวได้88โอเค แสดงว่าไอ้4ตัวนี้รวมกันก็ต้องเป็น4คูณ88นะคะ แล้วก็ R บวก I บวก A บวก M นะนี่ค่าเฉลี่ยมันเป็น86นะคะ ผลรวมของมันก็คือ4คูณ86ก็ทีละตัวเนาะ T บวก R บวก I บวก A เฉพาะตรงเนี้ยมันคือ4คูณ88นะคะแต่ว่าถ้าบวก m เข้าไปจะกลายเป็น5คูณ87แสดงว่า m เป็นเท่าไหร่คะ เอาสองสมการนี้ลบกันเนาะ ก็คือ m ก็จะเป็น5คูณ87ลบ4คูณ88 5คูณ87ลบ4คูณ88ก็คือได้ m เป็น83นะ แล้วก็ t เท่าไหร่ พอสองสมการนี้มาลบกันใช่ไหมคู่นี้ ฝั่งซ้ายจะเหลือ t ฝั่งขวาจะเป็น5คูณ87ลบ4คูณ86ก็จะเป็น4บวก87ก็เป็น91 91จะเป็น91 T เป็น91นะ T เราก็เรียกอย่างนี้นะเขาบอกให้เรียกอย่างนี้ เรียงจากมากไปน้อยเป็นอย่างนี้ในนี้เป็น91ใช่ปะ แล้วเนี่ย83 A กับ R ที่คอสทั้งคู่นะ ถ้าพี่แทนเข้าไปแทน m เข้าไปในนี้เนาะ พี่จะได้ว่า r บวก i บวก a ไหน3ตัวที่เหลือจะหาข้อมูลก่อน ก็จะเป็น4คูณ86ลบ83ใช่ไหม4คูณ86ก็เป็น4ทด2 3 4 4 3 4 4ก็คือลบ2ลบ83ก็คือ261นะ r บวก i บวก a ก็เป็น261นะคะ r บวก i บวก a เป็น261แต่ว่า r กับ a เขาบอกว่าเป็นจำนวนคี่แสดงว่าเลขตัว i ก็คี่ด้วยถูกปะ เพราะว่า3ตัวบวกกันเป็นจำนวนคี่ นะ แล้วก็เป็นจำนวนคี่ไป2ตัวแล้วตัวที่3ก็ต้องเป็นจำนวนคี่ด้วยนะคะเพราะว่าจำนวนคี่บวกจำนวนคี่เป็นจำนวนคู่ นะต้องบวกจำนวนคี่มันถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลขคี่ แล้วมันก็พอดีกันเพราะว่าจาก91ไป83จะมีเลขคี่อยู่หมดกี่ตัวเอง ก็มี89ใช่ไหม87 85ใช่ไหมมีพอดีเลย3ตัว ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะฉะนั้น i ก็จะตอบเท่าไหร่87นะฮะ87เนาะ นี่ไม่งงนะเพราะว่าจาก91มา83มันมีเลขคี่ นะเราต้องการให้ R I A ตัวที่อยู่ระหว่าง91ถึง83เป็นเลขคี่3ทั้ง3ตัว เนาะ เพราะฉะนั้นเราเผอิญว่าจาก91ไป83ก็มีเลขคี่อยู่3ตัวพอดี89 87 85แล้วเขากำหนด ว่าอันเนี้ย R I A A I มันอยู่ตัวที่อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมใช่ไหมพอดี I ก็คือ87I ก็เป็น87นะคะ